ข้อที่ 31-40 ขนมไทยประกอบไปด้วยกะทิและก็น้ำตาลในอัตราส่วน 2 ต่อ 3 ถ้าต้องการขนมไทยเนี่ย 30 กิโลกรัมจะใช้กะทิและน้ำตาลเท่าใด หลักการในการทำนะครับ ขนมไทย จะประกอบไปด้วย กะทิ กับ น้ำตาลเนาะ อัตราส่วนกะทิ 2 ส่วน กับน้ำตาลเนาะ3 ส่วน รวมกันเนาะ2บวก3ได้ 5 ส่วนครับ คราวนี้ ถ้าต้องการขนมไทย 30 กิโล จากขนมไทย 5 ส่วนเนาะ กลายเป็นน้ำตาลนะครับ 30 กิโล จะเสร็จแล้วนะครับ ให้น้องจำเทคนิคตรงนี้นำไปใช้นะ จาก 5 ไปเป็น 30 เนี่ย ถูกคูณด้วย 6 ใช่ไหมครับ แสดงว่าทุกตัวเนาะต้องคูณด้วย 6 หมดเลยครับ ตรงนี้ก็ต้องคูณด้วย 6 6คูณ2ได้ 12 เนาะแล้วก็6คูณ3ได้ 18 นะครับ 12 ตัวนี้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะ แล้วก็ 18 ตัวนี้หน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ ตอบแล้วนะครับข้อนี้ ในการทำขนมไทย 30 กิโลเนี่ยจะต้องใช้กะทิ 12 กิโลแล้วก็ใช้น้ำตาลนะครับ 18 กิโลนั่นเองนะครับ